เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ SkizzTV TD <laughs> กลายเป็น TD ไปแล้วนะครับ CD DVD AV อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ TD นี่มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหแบบรูปแบบใหม่เลยนะครับ3มิติก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fish Feed and Grow อีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกมลุ่มน้ำมรณะนะครับกับฝูงปลาที่กินเนื้อเพื่อเอาตัวรอดนะครับก็สำหรับใน part นี้นะครับเป็น part ที่3แล้วนะครับเราจะมาเล่นในด่านที่เป็นโหมดใหม่นะครับกับโหมดปูคลั่งนะครับนะก็เป็นการล้างแค้นของเหล่าปูนั่นเองนะซึ่งมันเป็น patch ใหม่นะครับเราจะได้รับบทเป็นน้องปูนะครับตัวนี้สีแดงๆนะครับ ก็โกรธแค้นกันมานานแล้วนะกับการที่กินปูกันทุกวันเนี่ยจะเอาอะไรกันนักหนากับเลือดกับเนื้อของปูเนี่ยฮะ มีแต่กล้ามเนอะโอเคก็มาอยู่กับฝูงปูนะครับปูนะฮะเรียกผิดเรียกถูกกันไปวันนี้เราจะออกล่ากันนะครับโดยที่เราจะมาแก้แค้นเจ้าพวกคนที่ชอบกินพวกเรา นะใช่ไหมครับ แล้วจะไปละแกปลาดาวทำไมเนี่ย <laughs> ขอหนีบหน่อยจะกินให้สูญพันธุ์เลย ก่อนที่เราจะไปแก้แค้นเจ้ามวลมนุษย์เนี่ย ผมว่าต้องมาจัดการเจ้าพวกปลาก่อนนะ <laughs> เดี๋ยว แล้วเพื่อนที่ตายไปต่อหน้าเลยนะน้องเงาอะไรเมื่อกี้นี่เงาอะไรฮะ โอ้ยเงาของเพชฌฆาตโอ้ยตายตายตายโอ้ยของกิน โอ้ย เกิดเป็นปูช่างลำบากนะครับตัวก็เล็กตัวก็น้อย เราต้องเป็นเจ้าปูตัวจ้อยไปในท้องทะเล ของ่ำก่อน เรานี่ว่ายน้ำไม่ได้ด้วยนะฮะณจุดๆนี้นี่ เราต้องทำการเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปเรื่อยๆนะครับปลาหมึก <laughs> เจยเอ้า ว่ายน้ำไปดูแล้ว แล้วจะกินมันยังไงวะ ทำไงดีแบบนี้แล้วไข่ว่ายอยู่ข้างบนคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ <laughs> ไม่ได้แดกฉันหรอก <laughs> เอางี้ดีกว่าผมว่าเราต้องตามพ่อแม่พี่น้องปู คือกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้ยเพื่อนๆเราอยู่นี่ มาอยู่กับเราก่อน คุณผู้ชมครับปูมันต้องอยู่เป็นฝูงใช่หรือเปล่าฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เราอยู่แบบโดดเดี่ยวเนี่ยมันไม่ควรอย่างยิ่งแล้วนั้น อันนั้นเพื่อนกูโดนลุมกินโต๊ะ จากนั้นก็ต้องเป็นเราใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ชิบหายละ ไม่เหลือแม้แต่ซากคุณผู้ชมครับผมคิดว่าเราควรอยู่เป็นกลุ่มแล้วนะครับในจุดๆนี้เราได้เป็นเหยื่ออารมณ์มาหลายทีแล้วนะฮะมันจะลดความเสี่ยงนะครับในการโดนทำร้ายนั่น <laughs> พูดปั๊บก็เฉี่ยวหัวปั๊บเลยฉลามเนี่ยทำไมต้องมาทำร้ายปูกันด้วยเนี่ยปูผิดอะไร เจ็บแค้นขนาดไหนเราต้องหาที่กำบังก่อนนะฮะตอกแตกตอกแตกนี่ตรงนี้มีเพื่อนอยู่ด้วย มีอยู่ตั้ง2ตัวนะครับลูกพี่ครับ วันนี้ลูกพี่จะไปกินตรงไหนครับอยากรู้จริงๆเหรอใช่ครับกินตรงที่แกตายนั่นแหละตอกแตกตอกแตกมันจะทำอะไรของมัน <laughs> มันเดินเอียงวะ แน่ มีการกระโดดจะไปงับก็ได้ <laughs> โอ้ย เขาเรียกว่าไฟสูงใช่ไหมครับเฮ้ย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 เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปต่อหน้าเพื่อนเพื่อนสู้มันเพื่อนนั่นแหละสู้มัน ลุมลุมแล้วลุม ได้แล้วได้แล้วเนอะแล้วคว่ำแล้วปูคว่ำ แล้ว เพื่อนปูนี่คว่ำ แล้วจะกลับตัวให้มันยังไงได้แล้วฮะ เดี๋ยวแถวนี้นี่มันคืออะไรโอ้โหแล้วเพื่อนนี่กลับหัวให้เมื่อกี้นี่โดนงาบไปกินในน้ำแล้วนะครับ <laughs> นี่มันก็อยู่ในน้ำนี่หว่าหลบแป๊บ ซิกแซกหลบไปที่ที่มันปลอดภัยมากกว่านี้นะฮะ เอาเป็นว่าเราต้องไป หาเปลือกหอยหรือเปล่ากลายเป็นปูเสฉวนเอาละครับ ปูของเรานั้นเป็นสัตว์ที่อาศัย กำบังในการอยู่ตามโขดหินนะครับปูนี่ชอบกินพวกแพลงก์ตอนหรือว่าสัตว์เล็กๆอาทิเช่นกุ้งนะครับแต่ว่าเราจะโดนแดกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> กลัวแบบจู่ๆก็วูบไปนะครับน่ะมาอีกแล้วข้างหน้า เฮ้ย โอ้ยจะทำยังไงให้เรา level up วะเนี่ย มีหนทางไหมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาดิมาดิ งำอ้าว งำแล้วงำไม่อยู่ด้วยโอ้โหมานี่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 จะไปไหนจะไปไหน <laughs> มันว่ายดีแค่มันว่ายน้ำขึ้นข้างบนเราก็แบบทำอะไรไม่ได้แล้ว ฉันต้องได้กินแก จะต้องเอียงคอทำไมวะเนี่ยรู้สึกเมื่อยคอมากเลยคุณผู้ชมครับแกเจ้าเผ่าพันธุ์ป่า ฉันขอหนีบหน่อยเฮ้ย เฮ้ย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 สู้เหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาจริงอะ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 งะงะเฮ้ยตัวเดียวไม่กลัวสองตัวขอไปอย่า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 กินค่ะอย่ากินโอ้ยนั่นแหละปล่อยไป ปล่อยไปเถอะ เฮ้ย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  โอ้ยตอนนี้ คุณผู้ชมครับดู กระดองนี้เลือดอาบเลยครับเกิดเป็นปูนี่ช่างน่าสงสาร ผมเข้าใจหัวอก ไอ้ฉลามชีวิตของปูนั้นสั้นนักนะครับปูของเรานั้นมีอายุขัยได้เพียงแค่1 ปีกว่าๆนี่ก็เสียชีวิตแล้วโดยที่เรานั้นอาศัยอยู่ลุ่มน้ำที่ค่อนข้างโดดเดี่ยวนะครับอ้าวตรงนั้นมีเพื่อนของเราแถวนี้มีเพื่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวขอสูบก่อนสูบเศษซาก <laughs> กินซากได้อย่างเดียวนะครับแม้จะไฟใส่สูงนะฮะไปกินปลาตัวใหญ่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะเฮ้ยเพื่อนเรามันอาละวาดอะไรวะ เอ้ย เอากระโดด <laughs> อ๋อต้องการที่จะกินชิ้นเนื้อนี่เหรอ โอ้ ไม่ธรรมดาเฮ้ยตรงหน้านั้นมีปลาหนึ่งเอ้า เฮ้ยมีการต่อสู้ระหว่างปูกับปูเฮ้ยเพื่อนที่เพื่อนเรานะเว้ยไอ้ปู ไม่นะจะหมุนทำไมเนี่ยไม่นะเอาเหรอนั่นแหละสู้มันลูกไอ้ปูเขียวไอ้ปูเขียวไอ้ปูเขียว2 รุม 1ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนเฮ้ยต้องปลามาเป็นมือที่3เอาแล้วปลา เฮ้ยอย่า เขาอยู่กันอยู่นะ แล้วก็งาบตัวกูไปกินตรงนู้นเลย ชีวิตของสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าปูนั้น ต้องระวังสัตว์ใหญ่มากมายนะฮะไม่ใช่แค่คนไม่ใช่แค่ปลา มันยังมีปูด้วยกันอีก ดูไข่มันฉลามมันอยู่ตรงนี้ทำไมเรา โอ้ยเพื่อนกูก็ไปด้วย ตั้งแต่เด็กๆนะผมได้ยินมาว่า อย่าตายน้ำตื้นนะครับตายน้ำตื้นนี่เป็นหนทางแห่งความประมาทนี่เราอยู่เฉยๆเราก็ตายนะ <laughs> คือยังไม่ได้ประมาทเลยว่าแต่เพื่อนๆเราอยู่ตรงไหนนะสวัสดีครับไม่ทราบว่ามีใครอยู่ไหมครับถ้ามีใครอยู่ให้ตอบด้วยนะครับเฮ้ยรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกินนะครับไม่มีใครมาเป็นเหยื่อด้วยคน <laughs> รู้สึกน่าสงสารสวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ปูคว่ำนี่ไอ้ปูเขียวคว่ำงับเฮ้ยเพื่อนมากินด้วยกันเปล่า งับ <laughs> เอ้า ต่อหน้าต่อตาเลยไอ้เวรเลยทำไมนิสัยแบบนี้ ทำไมนิสัยแบบนี้ นี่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  ตายนี่แหละแก้แค้นการแก้แค้นของเราปูงับ เนื้อก้อนโต แน่ไม่ได้แดกแน่มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่สู้เหรอสู้มันตัวใหญ่กว่าอะ กลับไปเล่นปลาเถอะ เอาละฮะไม่เป็นไรฮะ ในเมื่อเราเป็นปลาตัวจ้อยนะครับแต่ว่าเรายังมีพรรคพวกของเราอยู่ใช่หรือเปล่าครับ เพื่อนบอกว่าใช่นะแต่แกไปตายก่อนนะ ก็ได้นะ ในเมื่อเราเป็นปลาที่มีฟันที่แหลมคมเราก็ต้องไปล่าเหยื่อนี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเจ้าปลาตากลมเอามาให้เรากินซะดีๆขออนุญาตงับ เลี้ยวเฮ้ยเพื่อนได้แล้วเพื่อนงับแล้วขอหน่อย นั่นแหละ แซบร้ายแซบเฮ้ย เพื่อนจ๋าขอหน่อยเอาเพื่อน เอาให้จริงเหรอ ขอบคุณนะไอ้เพื่อนเราเจอปลาตัวใหญ่แหละไหนไหนตรงนั้นไงจัดเลย เงาเพื่อนละตามมา โอ้ยเลือดเลือดออกเลือดออก ทำไมมันไม่ตายทันทีวะ อ้าว เรายังเป็นปลายังเป็นเนื้อก้อนใหญ่อยู่ เฮ้ยแบ่งกันหน่อยเฮ้ย เหลือให้แต่กระดูก เฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว ตัวนี้ต้องเป็นของฉันต้องเป็นของข้า หลุมมันลูก เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ใครไอ้นี่ใครไอ้นี่ใคร โอ้ยเอ้ย นี่ใครนะ นี่ใคร <laughs> เป็นซากเราหรือเปล่าเป็นไปได้สวัสดีครับพี่ปาวันนี้ผมขอกินสักตัวนะครับนะตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้ก่อนเลย ลุมงับมันเลย ตายสตีเซ เลือดออกเต็มไปหมดเลย งับเฮ้ย เนื้อก้อนเนื้อก้อนใหญ่ แอบ ได้กินคนเดียวจริงเหรอขอบคุณนะ แรมแมวมากเฮ้ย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 โอ้ยเกือบไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าแต่ใครตายอยู่ตรงนี้ <laughs> อ้าปากตายขอละกัน ลากลงไปกินในน้ำ <laughs> เฮ้ยมันลากไม่ได้วะงั้นกินมันสดๆนี่แหละ นะ เขียว นี่นะโอ้โห เนื้อเป็นตอนๆมีการกินกันเกิดขึ้น เราจะรอมันกินจนเสร็จ พอมันกินเสร็จแล้วเฮ้ยอย่าเราไม่ได้มีความแค้นต่อกันนี่เพื่อนอย่านะ อย่า เอาจริงเอาเหรอเอาเหรอเอาก็ได้นี่กัดรัวกัด กูไม่น่าจะ <laughs> คือทะเลาะกันทำไม แล้วมันเป็นใคร ตอนนี้เรามีเงินอยู่40ที่เราสามารถเล่น ตัวนี้ได้ <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมครับ นี่เราจะมาเป็นปลาใหญ่กันบ้าง <laughs> เฮ้ยนั่นมันลังกับพวกเจ้าปลาตัวจ้อยเลยนี่หว่า อะไร อะไร อยากสู้ อยากสู้เหรอ นี่คิดผิดแล้ว <laughs> เจ้าโง่บังอาจที่จะมากินข้าคนเดียวกันเหรอฝันไปเถอะ เนื้อแกอร่อยดี อ้าว อ้าวเฮ้ย นี่นะนี่นะสู้เหรออยู่ดีๆก็มีเรื่องอยู่ดีๆก็มีเรื่องก็มีเรื่องนี่ขยำขยำขยำ อร่อย ปูจ๋า ขอกินหน่อยงับ <laughs> ในเมื่อเกิดเป็นปูมันลำบากขอกินปูขยำขยำขยำโอ้ย เนื้อปูนี่กลายเป็นปลาแซลมอนไปเลย แน่แน่มาเป็นซาซิมิของข้าซะดีๆงำนี่นะ อ้าว ปลาหมึกหัวแดง <laughs> ปลาหมึกหัวแตกไปแล้ว นี่นะนี่สู้เหรอสู้โอ้โหโอ้มาเยอะมาเยอะมาเลยมาเลยมาเลยถ้าอย่างนั้นมาเลยมาให้หมดมากันให้หมดมาสู้เฮ้ยโอ้ยมันกัดข้างสูบก่อนสูบ แกจะไปไหนไอตัวปัญหาไอตัวปัญหาไอ้นะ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  ไอพวกชอบหมาหมูต้องเจอแบบนี้แล้วเพื่อนกินอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยเพื่อนกินปูยักษ์ข้าไปไหนล่ะเพื่อนเฮ้ยยังนี่นะ แกกินฉันวันนั้นฉันจำได้ งามสู้เหรอไอปลาจระเข้ไอปลาจระเข้นี่นี่นะนี่นะให้มันรู้ว่าใครเป็นใครใครเป็นใครใครเป็นใคร นี่ มันเผ่าพันธุ์เก่าแล้วดีกว่า เผ่าพันธุ์เก่า <laughs> ข้าขออนุญาตกินแกทั้งหมดนี่เลยนี่นะนี่นะ เฮ้ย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  ปลาไหลปลาไหลก็เอาเฮ้ยฉลาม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  กูกลายเป็นก้อนเนื้อไปแล้ว โอ้ มันก็ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับในคลิปนี้นะครับง่ำกันอย่างมันเลยนะฮะสำหรับเจ้าปลาตัวใหญ่นี้นะครับก็ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วชอบแล้วก็อยากให้ผมเล่นต่อนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบมากๆก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเฮ้ยชิบหายแล้ว หากคุณผู้ชมชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยการกดปุ่มสีแดงกันด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้ามาติดตามกันใน Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ